อ๋อโต สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องที่ซ่องสาวปอห้วยยาง เบิ่งแน่พี่น้อง ฝนตกเนาะอีแม่เพิ่นว่ามื้อนี้ทางบ้านฝนตกแฮงแฮงข่อยก็ดำนาซอยญาติเนาะพี่น้อง หากะมามื้อนี้พี่น้อง ทางนาเฮาบ่ได้มีฝนจักดีพี่ ทางบ้านเฮาขี่รถมานำทางโลดน้ำไหลลุไหลหลั่ง ป๊าดอีแม่ว่าท่วมเบิดทีบอันนี้มันหากระบกเนาะ ป๊าดเห็นน้ำแถวทางหามันผ่าทางมาเบิดได้แถวทางเข้ามาบ้านเฮานี่ ป๊าเฮาว่าแสดงว่าน้ำลายอีหลีนี่ มาได้ปลาเด้ฮะนะปลาขึ้นฮะนะ มากินปลาซิว ทางนั้นบ่ได้มีน้ำโอ้โกยเข้าสิตายแหละเข้าดำแห้งฮะ เออปลาซิวขึ้นนะ บ่มีพ้นจักดีเด้อเอ้ย ทางนี้พ้นตกแห้งกะลีอร่อยแม่ว่าป้า
เบิ่งตากาจะบ่ได้เห็นเบิ่งขี้เหงื่อทมบัดกา
ขี้เหงื่อทมเบิดกา
น้ำลึกเบิดที่นี่พุ พุ พุ น้ำเด้เจ้าว่า
แห้งกะลีเนาะแถวเทิงมีอยู่บ่น้ำฮะ
เทิงค่ะ
นี่แหละแถวเทิงเลยฮะ
ต้นทรายฮะ
เออ
มี
มีเบิด ป๊า อยู่ผู้บ่ได้มีผลนะลีเบเอ้ย ก็ยังมาเงิดอยู่ บัดแถวทางนี้เพราะว่าพ้นน้ำ ไหลลุไหลล่วงบัดตกก็ตกมาบัดเดียวพี่น้องป๊าด ว่าสิได้พักผ่อน <laughs> บ่ได้พักอีกแล้วเฮา ยังเจ็บก้นบ่เซาอยู่ <laughs> ว่าสิได้พักผ่อนพี่น้องบ่ได้พักอีกคือเก่าลุยงานตอนนี้ต่ออีก หน้าบ้านต่ออีก ป้าโตเข่าข่อยตัวนั้นแล้วมันสิตาย พ้นกับบไดีโหยให้ทางนั้นเนาะพ้นตกบ่ทั่วผ้าพี่น้อง ป้าป้า <laughs> ตะกร้า เบิ่งแม่ตะกร้าข่อย ฝนตกแหง ฝนตกแหงน้ำท่วมตะกร้าเบิด <laughs> ตกให้คักอะลีเห็ดประสดบ่เนาะ เอ้ยนี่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 ปลาพี่น้องจักปลา ปลามันบินได้ไหมคือตัวใหญ่อยู่ ปลาซิว คือตัวใหญ่แท้ซะ ขี้เหงื่อปกเลยกากำลังแดงเนาะเกือบตาย <laughs> แน่นี่แดงเบิดนี่เกือบตาย ก้าบอนอื่นน่ะตายเบิดก้านยายนิ้งก็ตายได้เห็นทางแจนะฮะ ตายเบิด แถวแคมทงแคมทางยังก็ตายเบิดกาค่ะ
ตก ฝนหากะตกเทื่อเดียว
ฝนหากะตกเทื่อเดียวนี่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ ปุ้ย เต็มลุเต็มหลังบัดนี้ คักคักคัก มีแต่มื้อใดก็ดำนาวันอาทิตย์ อีแม่ว่าวันอาทิตย์เป็นมื้อลงนาพี่น้อง เฮาต้องลกกล้าเมี้ยนเนาะ
ก็สิเหนื่อยเป็นพัดลกแต่พี่แล้วหย่อไปมันวิด
เออ
ทางน้ำ
ลกแต่พี้แล้วหย่อไปให้มันวิดทางน้ำ ป๊าด ตกคักอีหลี ฝนตกแฮงคักอีหลี เฮาว่าแล้วเห็นมืดทางพี้ โอ้ เฮาว่าฝนตกทางบ้านบ่จัก เฮาว่า เมือนี่ก็ย่านบ่ได้อันนะ คือสิบ่ได้พักผ่อนดอกว่า เบิ่งช่างภาพแมบๆ ซื่อๆ มันบ่ได้ตก ก็ปิดเครื่องและโทรศัพท์ทาง
เราบ่ได้อ่านอันของเฮาแล้วก็มาเลย
<laughs> กะแล้วมามื้อนี้เด้ ลาวก็แล้วเลย กะบ่ได้ว่าแล้วพอดีแล้ว เลื่อนหน้ามาจอกมาแจกบ่อนมันแห้งหั้นเด้ หน้าเราก็ได้ คักอีหลี เป็ดน้อย ปู้ น้ำท่วมตะกร้าคักอีหลีพี่น้อง ปู้
เขามีแห้งแล้ว ตัวดำแห้งไว้
เออ เฮาก็คิดว่า โอ้ย โหยให้นะกว่า ว่าตัวดำแห้งหาตายแท้ๆ แหละ บ่โหยให้นี่ ท่วมคักอีหลีเนาะ อันนี้ <laughs> อีหลี เห็นแต่พอดน้ำนี่นะ แถวแคมคันนี่นะพี่น้อง คักอีหลี อีพ่อเราไปลัดป่า ปลาขึ้นเนาะ ฝนตกใหม่อะสิ น้ำไหลลุไหลหลั่ง ลักไปลัดเลย ว่าสิได้พักผ่อน บ่ได้พักอีกแล้ว ลุยต่ออีกพี่น้อง เฮาสิลกกล้าเมี้ยนอีก ยังบ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ยซ้ำ คือว่าแล้วบ่มีน้ำ ฝนหากะตกนี่ เฮ็ดได้ซะ สิใส่นะ หรือบ่ได้ใส่ ใส่หรือบ่ได้ใส่ซะ คือว่าปุ๋ยมาหว่านโลดนี่ ยามทื่นอีกมื้อแลง บ่ติคือสว่างหมดเลย โอ้ บรรยากาศ <laughs> ลมเป็นพอดเป็นสายไปเลย โอ้ เป็นทางไปคักอะเลย น้ำลงมาทางเดียวบ่หรือสองทาง
น้ำมันลงมาในห้อง
ลงมาในห้องเดียวแล้วเนาะห้องป่าวิกค่ะ
ตะกร้าตานั่นลงมา
<laughs> ตอนนี้จนบ่เห็นตะกร้าบ่เห็นก้า ท่วมคักอะไร
เว้นห้ามว่าวแล้วบานบันตี
อะไร
น้ำมาฮัลโหล
ปอ มันคือบ่อยู่ให้เทิงน้ำค่ะ บ่ได้อัดเมียนนะ
ไม่ใช่ให้นี้
ให้เทิงนี่อัดเมียนแม่
มันค่อยนะหันอยู่นะ
ป้านขึ้นแล้วมันอยู่นั่นแถวนี้ อัดน้ำใหม่ ฝนตกใหม่สิบกบกวาบลงแล้วนี่ ผู้ท่วมคักอะไรตะกร้าเลยพี่น้องเลยนี่ ในหน้าข่อยปีนี้วันก้าสามตา ตาน้อยตานั่นทางเทิง แล้วก็ตานี่แล้วก็ตายาวตัวนี้ จักสิพ่อพ่อบ่พ่อก็อยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ในนี่แหละ <laughs> ก้าสองแนวอีแม่ รวมเป็นก้าแนวเดียว
โอ้ยมันไหลคือกันหมดเลยเบิ่งผุบมันไหลขึ้นไปเกิดหันคันนะ
ที่คักอยู่ละว่านี่
เอ้ยปานเข็มมาโลดเลย
เอิ้นนะจังสั้นแม่จังลกคัก ปู้ขี้เหงื่อ เต็มให้นา
เบิ่งมันล้นที่เว้าบ่
ท่วมค่ะกะลี มีแต่
บ่มาหันไว้เนาะ
อัดเมียนนะกว่า น้ำมันหยุดไหลเลย
เอานกลงคอก
<laughs> อันนั้นเป็นแนวไหลนกเพิ่น นกกระจอกลงมากินกะ กระบอกกระลอดตาย <laughs> พูดแล้วอ่ะ ป้าถอนจนเบิดแล้วพู
โอ้ยน้ำลงสิเว้าบ่
น้ำลงแห้งอะไรเนาะ
น้อยๆนึงบ่มี
ผ้าดังบ่ได้ห้องบ่แถวนี้
เฮ้ยฝรั่งแตกตุ้มตับตุ้มตับ
ดังแตกต่ำๆต่ำๆ มาดน้ำเมียนนี่ ให้มัน ขัง ทั้งน้ำมันโนนน้ำมันมีแต่วังคอย
มันโนนค่ะ เขาจะแป้งให้ปีนี้เขาก็บอกแป้ง
พวกจกอดินคาสิแปงหัวเจ้าอุ้ย
มันเพียง เรื่องมันพุดอันหันอัน แล้วก็อ่านค่ะ
ตอนนี้จะเหลืองป้า
กำลังเลือก
เหลืองเบิดเลย
ที่คุยยังสุด
คือห่างแค่สะอันนี้ก็เย่งอย่าง ก้าคู่เดียว
ก้าแป้งน้อยๆ ก้าข้าวเจ้า
น้ำงามค่ะกันเลย ข้าวเจ้าได้นี่กาข้าวเจ้า โกยกระเย่งขย่าง
หัวมัน
พี่พ่อเรามาจะได้ปลาหรือบ่ หิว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 มาเลยได้
บ่ได้หรอก
ให้ทึงด้วยค่ะ มีบ่น้ำ
ให้เธอนี่พอดีดำให้เธอนี่
พอดีดำ
ลูกกาได้มันดำช่องให้อันนี้แหละกอดมันจังบ่ยาวให้กันนะ
จังไปลง ให้ลุ่มหาดำตัวเทิงก่อนไล่น้ำก่อน
ดำตัวนี้แล้วก่อน
ดำตัวนั่นเลย
ว่าสิให้มันแปลงบ่อนโน้นแล้วมันให้แล้วมันก็บ่ฮอดบ่มาเลี้ยวพุ่น
ฮอดบไดมือนะเป็ดน้อย โอ้ยจ้างเด้อเขาบอกเอาเงินให้มันสิไปแปลงให้
อ้าวก็ว่าสิเอาเงินให้มันให้แล้วจะพันสองพัน ให้มันแปลงให้มันเถียง
อุ้ยรถดุดมันก็บดุด มันเมื่อเลย ผู้บัดนี้น้ำลายขนาดมาเอาเด้อผู้ใดบ่มีน้ำมาจูบมาตักเอาเด้อ น้าข่อยน้ำลายคักพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้วันพฤหัสนะ วันอาทิตย์ดำ ลกกาไว้ ลกกาไว้ก็ได้
ออก ไปให้นี่เลยเนาะ พอฮอดวันอาทิตย์ดำก็ว่าสิบก
นั่นแหละแต่ว่าชิบกเพื่อฮอดวันอาทิตย์ เอ้ยน้ำไหลโจกๆหัวแล้วนี่ หัวในนี่แล้วนี่ น้ำลุนี่ ลุจังให้เทิง ปู้ในนี่ก็ตายจนเบิดเข้าหวานอีแม่ขยิงขยาง หวานตั้งปีอังเยอะเลย
มันอะไรบ้านใช่ไหมแลบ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 
น้ำไหลมาแต่เทิงเหรอ มันได้ตามห้องมันลุลงมาเลย
เออมันลงมา เอ๊ะมันเป็น
ลุลงมาเบิดเลยพอ
ปันนา
มาเบิ่งน้ำในพายพี่น้อง เต็มอันเนี้ยปู้ หลายเติบเกือบเต็ม ก้อยบ่ได้ปล่อยปลาซ้ำปี บ่ได้ปล่อยปลาซ้ำเนาะ หน่อไม้ยอดนี่คืองามแท้ ขาวประหลานนี่ยอดเป็นไง เสียดายเด้ปีนี้บ่มีปลาปล่อย หน่อไม้ แตกหน่อขึ้น สองยอดสามยอด ไปเบิ่งหมักแตงกันพี่น้อง <laughs> พาเบิ่งหมักแตงกันหมากสำใดเลย คอกงัวเฮา ยามดำนาพุ่นเลยเนาะเอาขึ้นมาไว้พี่ ตอนนี้คนยังหยุดดำนาแต่ว่ามืออื่นนี่เขาดำกันแน่นอน ลูกกาดำนากันแน่นอนมืออื่นนี่ ผู้ที่เขาลงมือก่อนแล้วเนาะ แต่ว่าหน้าเขาต้องหามือพี่น้องมือ เคยลงมือใดก็มือนั่นเนาะ ตามที่อีแม่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นแหละ คอกงัวกระเดย มาเบิ่งมาแตงสาวบางปอ เฮ้ยยังบ่ได้เศร้า เศร้าเมื่อยก็คือสิได้เศร้าเมื่อยประมาณมือหนึ่ง มือหนึ่งว่ามืออื่นก็ลกก้าเลย ลกก้าสองมือวันอาทิตย์ดำมือในวันพฤหัส นี่หมากอยู่ได้พี่น้อง หมากอยู่ แต่ว่ารอดตายต้นที่อัน นั้นชื่อทางเขา บ่มีทางเขาซ้ำ แม่หาทางเขาก่อน หมักแตงกะยังหน่อยน้อยๆนี่พี่น้อง หน่อยน้อยๆหนึ่งฮะ เขาล่อนเขาเล่นฮะ ฮะ มันกระดันแดดไปแล้วมังโม แตงลาย แตงจริง น้อยหนึ่งพี่น้อง มังโมกะ โอ้ยกระบอกกะกระดันแดด ฝนตกแล้วบัดนี้หน่วยใหญ่ๆเด้อลูกเด้อ ฝนตกแล้ว เลยปลองปองแป้งเนาะ หน่วยก็ล็อกก็แก๊กพอดีเอาไปกินกับป่นกับแจ่ว บัดทันนี้ดอกเครื่องปลูก ปลอกปอกแป๊ก หน่วยนี้คือซีเมนต์ใหญ่สุด <laughs> บัดเท่านั้นแหละพี่น้องบ่มีหน่วยใหญ่เนาะ โอเค ออกก่อนบัดนี้ คักอลีพี่น้องเอ้ยหักกะมาฮอดได้ ตู้ยังพาย ให้ลุ่มเขาบ่ได้มีน้ำ ได้พักผ่อนอยู่ มื้อหนึ่ง ได้พักผ่อนอยู่มื้อหนึ่งเนาะ สภาพหนายังเหลื่อมมาบ เสียดายบ่มีปลาปล่อยบ่ได้ปล่อยปลาจากโตปีนี้
น้อย คนรู้อยู่
เดินก่อนช่องยอด
ฮะไม่ต้องก่อน
เฮ็ดเพิ่งกิน
เห็ดเพียงกินนี่ใช่ป่ะ มันก็หิว
มุกปชิวอีพอได้ที่ป่า บ่ได้จากโตซ้ำ โอ้ยไปลัดปลาก็บ่ได้ปลา
ได้แต่รับอาหารตะเวนแล้ว
ยาวต่อพี่น้อง <laughs> ยาวก็ยาวเลยเนาะเห็นอะไร น้ำ กระเทิดอันเพิ่นก็ได้ตกลงมาให้เลยเนาะ ยาวกันยาวแหละไป สาธุอย่าพาบกก่อนเท่านั้นแหละย่านแต่เพิ่นบกก่อนเนาะ มานานี่จะแข็งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้อ่อนคือหน้านั่นเด้ หน้านี่ต้องสั่นยัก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  เพื่อสิได้แต่ละให้ แต่ว่ามันบ่ลายนาเฮา คัน สิจ้างก็ย่านบ่มีคนมา บ่มีคนมาดอก เขาเจ้าไปบุกนาเขาเนาะแต่ละคนเขาก็ดำนาเบิดเลย คันมีคนมาก็ดีพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เนาะกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง สาวปอห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็ บ่คิดเนาะพี่น้องบ่คิดเลยว่าฝนสิตกแห้งขนาดนี้ เพราะว่าเฮาก็หาก็ขึ้นแต่ ลกกาอยู่นาพี่น้องแล้วก็กลับมาบ้านเนาะซอยเพิ่น นอนอยู่บ้านเพิ่นคืนหนึ่งแล้วก็ ซอยเพิ่นให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็พอดี แล้วน้อยเดียว เอาไว้ซ้ำเนาะพี่น้อง เอาไว้ให้เพิ่นซ้ำแล้วก็ ฝนตกลงมาก็พอดีเพิ่นก็แล้วเลย บัดนี้เฮาก็กลับมาก็มายาวหน้าตัวเองอีก เบิ่งแน่น้ำ ดู เบิ่งแน่ผู้ สภาพหน้าเขาก็ดำๆเลย น้ำเต็มทุ่งนาผู้ คักๆ